สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม มีข่าวนี้นะครับท่านผู้ชม บุกยึด อุปกรณ์ 6,000 ชิ้นนะครับ แก๊งคอนย้ายฐานสามเหลี่ยมทองคำนะครับท่านผู้ชม ตำรวจสอบสวนกลางนะครับร่วมกับ ศุลกากร ยึดอุปกรณ์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับได้กว่า 6,000 ชิ้น ซุก ริมแม่น้ำโขงรวมถึงเครื่องรับสัญญาณ อินเทอร์เน็ตนะครับผ่านดาวเทียมซึ่งพบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังย้ายอุปกรณ์เหล่านี้จากฐานที่ ฝั่งเมียนมา ไปยังคาสิโนแห่งหนึ่งที่ฝั่งลาวนะครับในสามเหลี่ยมทองคำ ทีนี้อุปกรณ์ชุดแรกที่ยึดได้นะครับท่านผู้ชม ใส่กล่องลังกระดาษและกล่องพลาสติก กว่า 10 กล่องนะครับซุกซ่อนอยู่บริเวณโคนต้นไม้ริมแม่น้ำโขงนะครับเป็น เครื่องคอมพิวเตอร์ จำนวน 94 ชุดพร้อมอุปกรณ์ส่วนควบคุมอื่นๆโทรศัพท์มือถือ 347 เครื่องนะครับท่านผู้ชม และก็สมุดจดบันทึกภาษาจีน 15 เล่ม และสิ่งของอื่นๆจำนวนมากนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมอุปกรณ์ชุดที่2นะครับพบบริเวณตลิ่งริมแม่น้ำโขงอำเภอเชียงแสนนะคะซุกไว้ในถุงพลาสติกขนาดใหญ่เป็นกล่องโทรศัพท์ 5 กล่องนะคะ ซึ่งตรวจสอบภายในกล่องนะคะโทรศัพท์แต่ละกล่องพบโทรศัพท์มือถือใส่ซิมการ์ดสมุดบัญชีธนาคารบัตร ATM พร้อมกระดาษรหัส ATM และรหัสการเข้าในห้าง แอปพลิเคชันธนาคารพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชม ตรวจสอบข้อมูลภายในเครื่องนะคะคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือพบข้อมูลที่น่าเชื่อถือว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นเครื่องมือถือที่กลุ่มมิจฉาชีพ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์นำมาใช้ในการหลอกลวงประชาชนนะครับท่านผู้ชม ทีนี้เนื่องจากประวัติปรากฏของข้อมูลของความเซ็ตสนทนาจำนวนมากในลักษณะคล้ายสคริปต์การสนทนานะครับท่านผู้ชมวิธีการขั้นตอนการทำงานนะครับเริ่มติดตั้งแต่การสร้างโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียนะครับโดยพบว่ามีภาพชายหญิงทั้งยุโรปและเอเชีย หน้าตาดีนะครับในอริยาบทต่างๆจำนวนมากข้อความแชท สนทนาเชิงชู้สาวนะครับ คล้ายกลุ่มคนร้าย หรือการหลอกลวงให้รักข้อความแชทสนทนาลักษณะซุกซ่อนลงทุนรูปแบบต่างๆ ข้อความ ขอคำปรึกษาวิธีการแก้ปัญหา ระหว่างคนร้ายด้วยกันตัวอย่างบนบทสนทนาในการสถานการณ์ต่างๆรวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเงินของกลุ่มคนร้าย ทีนี้ซึ่งพบข้อมูลผู้เสียหายนะครับเป็นชาวจีนชาวญี่ปุ่น ชาวต่างชาติฝั่งยุโรปและอเมริกาในส่วนสมุดบันทึก ที่มีข้อความภาษาจีนนะครับพบว่าใครไดอารีของพนักงานใน ลักษณะจดขั้นตอนวิธีการทำงานนะครับและเขียนบันทึกการทำงานในแต่ละวันเอาไว้ ทีนี้ก็ส่วนสรุปนะคะส่วนอุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่ตำรวจสอบสวนกลางและเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรนะคะยึดได้คือเป็นกล่องพัสดุต้องสงสัย ที่ส่งโดยการขนส่งทางอากาศมาจากต่างประเทศนะคะ และผู้รับตามชื่อที่กล่องพัสดุปฏิเสธการรับจำนวน2รายนะคะโดยกล่องพัสดุรายแรกพบว่าถูกส่งมาจากประเทศอังกฤษ ภายในกล่องพบ ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือเครือข่าย จำนวน 4,099 อันนะคะส่วนพัสดุรายที่2ซึ่งระบุผู้รับอีกราย ถูกส่งมาจากต่างประเทศคือประเทศญี่ปุ่นนะคะตรวจสอบภายในกล่องพบอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมยี่ห้อของบริษัทอีกจำนวน10 กว่าเครื่องนะครับ นะคะตำรวจสันนิษฐานว่าซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือเครือข่าย กลุ่มคนร้ายนำมาใช้สมัครยืนยัน ตัวตนในการสร้างบัญชี สื่อสังคมออนไลน์นะคะเพื่อใช้หลอกลวงเหยื่อ ส่วนอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมยี่ห้อ สันนิษฐานว่าจะนำมาใช้ในโครงการ ข่ายการสื่อสารของกลุ่มคนร้ายนะคะ อุปกรณ์พบที่2ชุดแรกพลตำรวจโทจีรภพภูระเดชผู้บัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางระบุว่าจากการสืบสวนเป็นอุปกรณ์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยติดตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ขี้เหล็กประเทศเมียนมาแล้วก็กำลังจะย้ายฐานไปยังคาริโด คิงซาโรมันในฝั่งสปป.ลาวแต่ถูกยึดได้ก่อนส่วนเครื่องรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก นะครับท่านผู้ชม ไม่ตั้นเลยนะโอ้เนี่ยหมายความว่าปนี้เนี่ยโอ้เป็นแก๊งนะที่ทำงานที่กล้องที่ไม่ดีหลายอะไรจึงมาลงเตียง บนเลยห้องปดีก็ทำไม่ดีก็ เดี๋ยวถ้าตำรวจพบข้อมูลเลยแล้วก็รวบรัดหมดเลยเลยพี่น้องครับพี่น้องครับ เอาอ้วนยาป้อมยาเฮียแก้วป้อมน้องอยู่ใช่ใช่ยายงานก้าวไปน้องครับ ผมคลิปไม่ก้าวไม่ยาวไปน้องครับอย่าลืมชมติดตามช่องSOMSAK CHANNALกันนะพี่น้องเอ้ยนะเสียวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ